นี้นะครับเดี๋ยวมาดูน้องๆกำลังช่วยทำกันนะครับ
มาตักแหนแดงนะฮะท่านผู้ชม
มาตักเอง
ในบ่อนะครับสองบ่อนี้นะครับ
เอากระเป๋ามา
อ่าทำอะไรกันครับนี่
ตักแหนแดง
ตักแหนแดงครับ
ตักแหนแดงแหนแดง
ครับ
ครับ
เอาไปทำไมครับ
เอาไป
เอาไปให้หมูครับ
เอาไปให้หมูกิน
ครับ
อ้าวมันกินได้สดๆเลยเหรอครับ
หมากินได้ครับ
กินได้ครับ
กินได้เลย
ครับ
ครับ
เอาจะตักให้มันอย่างนี้ทุกเช้าทุกเย็นบอก
ใช่ครับ
เช้าให้อาหารมันเออเช้า
โอ้
แล้วใส่อาหารครับ
ผสมกับ ผสมกับอาหาร
ตอนเย็นไม่ต้องใส่ครับ
ตอนเย็นไม่ต้องใส่ครับ
ตอนเย็นไม่ต้องใส่ตอนเช้าผสมกับหัวอาหาร
ครับ
ครับ
โอ้ เออคือคือ
ครับต้องใส่สองพอพออย่างนี้
เอออ่ะเดี๋ยวครูขอดูหน่อยครูขอดูหน่อย
พอแล้วพอแล้ว
โอ้
มันเป็นเกล็ด
ให้กินทุกวันเลยใช่ไหมนี่
ทุกวันครับ
ครับ
อ้าวแล้วมันโตทันเหรอ
โลทันครับ
โตทันครับเพราะมีโปรตีนเยอะครับ
อ๋อ อ๋อมีโปรตีนเยอะ
ครับ
หนึ่งวันเต็มบ่อเลยครับครู
เออ
นั่น
อ่ะพวกนี่พอยัง
ให้ให้เยอะไหมนี่
เยอะครับ
ให้เยอะอยู่ครับ
ให้กี่กะละมังนี่
สาม
หนึ่ง
สาม
กะละมังครับ
สองสามกะละมัง
เอาพี่พบ
อ้าวแล้วหมูเรากี่ตัว
หกตัวครับ
หกตัวครับ
หมูหกตัวสามกะละมัง
สองตัวละกะละ
ตัวละกระมังครับ
สองตัวหนึ่งกะละมังครับ
สองตัวหนึ่งกะละมังเออเนาะมันก็ไม่เปลืองเนาะ
ครับ
ครับ
เออไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแค่บ่อเลี้ยงไว้ เลี้ยงแหนแดงไว้ในบ่อ นะครับ ให้กินสดๆได้เลย
พอละ
เออ
พอละ เอ๊ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับ
อ่าเสร็จแล้วเดินเลยเดี๋ยวครูจะเดินตาม ให้ไปให้ยังไง
เบ้ไปหมูเล็กเอาไปให้หมูป่าก่อน
หมูเล็กเอามานี่
พอให้หมูขาวได้
มามา
เอาให้หมูขาวเองอะ
เอาจะเอาจะใส่มันตกแล้ว
บุ้มใส่ให้ท็อปใส่หมูโอ้บุ้มมึงใส่หมูขาว
นี่น้องๆหลังเอาแหนแดง เอาไปให้หมู
เอาทับสลับกัน
นะครับ อ่าน้องๆแกเขาจะทำอย่างนี้นะครับเป็นกิจวัตรทุกเช้า ทุกเย็นเลยนะครับ เขารับผิดชอบในการเลี้ยงนะครับ อ่า อ่ะ โอ้ตัวนี้หมูป่าหมูป่าโอเทมันกินเลย ฝั่งโน้น ฝั่งนี้หมูบ้าน
ฝั่งนั้นหมูเล็กครับ
หมูขาวใช่ไหม
มา
เออมันกินจริงๆด้วยโอ้สุดยอดเลยกินอย่างอร่อยอร่อยเลย
ไม่ต้องล้างถ้าไม่ต้องล้าง
เขาจะนั่งมือ
โอ้กินจริงๆนะครับกินจริงๆด้วยกินอย่างอร่อยอร่อยเลย
กรุงเทพภาษาอังกฤษ
โอ้ คุณนี้ก็ให้อีกใช่ไหม
พรุ่งนี้ให้ครับ
โอ้คุณนี้ก็ให้อีกตอนเช้าให้หัวอาหาร
ครับ
ผสมหัวอาหารด้วย
ครับ
โอ้
ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้ คอยให้เตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ